สิบหน่วยงานภาครัฐและเอกชนนะคะจับมือกันเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาการปล่อยโคมลอยโคมควันแล้วก็การจุดบั้งไฟค่ะซึ่งที่ผ่านมานะคะทั้งช่วงลอยกระทงแล้วก็ช่วงปีใหม่นั้นต้องยอมรับค่ะว่าการปล่อยโคมลอยโคมควันต่างๆเนี่ยส่งผลกระทบต่อการบินนะคะแล้วก็เตรียมที่จะผลักดันเรื่องนี้ให้เป็นวาระแห่งชาติค่ะเพื่อให้ทุกฝ่ายนั้นตระหนักถึงผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นแล้วก็ร่วมมือกันแก้ไขปัญหาค่ะเมื่อวานนี้นะคะตัวแทนกระทรวงคมนาคมกระทรวงมหาดไทยกระทรวงกลาโหมกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากระทรวงศึกษาธิการกระทรวงวัฒนธรรมสำนักงานตำรวจแห่งชาติสำนักงานพระพุทธศาสนากรุงเทพมหานครและกรมประชาสัมพันธ์ค่ะร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการป้องกันและลดความเสี่ยงความอันตรายต่อการบินและก็อากาศยานจากการปล่อยโคมลอยโคมควันแล้วก็การจุดบั้งไฟค่ะโดยกระทรวงคมนาคมนะคะก็จะเป็นแม่งานหลักในการกำหนดแนวทางแล้วก็มาตรการป้องกันและลดความเสี่ยงแล้วก็จัดทำแผนที่กำหนดให้เป็นพื้นที่ควบคุมแล้วก็เฝ้าระวังเป็นพิเศษโดยเฉพาะบริเวณโดยรอบสนามบินค่ะเพื่อใช้ประกอบการจัดทำประกาศขอความร่วมมือประชาชนห้ามปล่อยโคมลอยโคมควันรวมทั้งให้กระทรวงมหาดไทยนะคะเร่งผลักดันร่างพรบอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนวัตถุระเบิดดอกไม้เพลิงและสิ่งเทียมอาวุธปืนให้ครอบคลุมรวมไปถึงการจุดบั้งไฟแล้วก็ตะไลด้วยค่ะโดยพลอากาศเอกประจินจั่นตองนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมค่ะเปิดเผยว่าเรื่องนี้นะคะควรกำหนดให้เป็นวาระแห่งชาติเพื่อให้ทุกฝ่ายนั้นตระหนักถึงผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นแล้วก็ร่วมกันแก้ไขปัญหานะคะส่วนเรื่องของการประชาสัมพันธ์ค่ะนายอภินันท์จันทรังสีอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นะคะรับจะเป็นหน่วยงานหลักในการเผยแพร่ข้อมูลเพื่อให้ประชาชนนั้นมีความรู้ความเข้าใจแล้วก็ตระหนักถึงอันตรายรวมถึงผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นจากการปล่อยโคมลอยโคมควันนะคะบริเวณสนามบินโดยรอบด้วยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ นอกจากทำความเข้าใจกับผู้ที่ไปซื้อโคมลอยโคมควันต่างๆ เหล่านี้ขึ้นมาลอยแล้วนะ
ค่ะ
เราต้องทำความเข้าใจกับคนขายด้วย เพราะสังเกตว่าเวลาเราขึ้นไปในพื้นที่สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้นิยมที่จะนำมาขายกันซื้อได้ง่าย ดังนั้นก็เวลาปล่อยก็เลยทำให้ปล่อยได้ง่ายด้วย พอปล่อยในสถานที่ที่เป็นชุมชนก็เลยเสี่ยงกับการเกิดอันตรายเนี่ยแหละค่ะ นี่ก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นนะนะคะ
ค่ะ
มาดู